ค่ะก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะจะไปหาหมอกันนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 21 สัปดาห์ค่ะ หรือว่าประมาณ 5 เดือนนะคะ เดี๋ยวเรานะไปหาหมอด้วยกันแล้วเดี๋ยวเราดูว่าตอนนี้นะคะ เด็กน้อยเบบีในท้องนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็คุณหมอค่ะจะแนะนำอะไรเราบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวพิมจะมาเล่าให้ฟังเนาะแล้วก็วันนี้นะคะก็แอบลุ้นเพศลูกอยู่เนาะเพราะว่าทุกครั้งที่ไปนะคะเขาแบบว่าหนีบขาไว้เนาะมีความเขินอายค่ะวันนี้เราอาจจะได้รู้เพศน้องในท้องกันค่ะ เดี๋ยวเราตามไปโรงพยาบาลด้วยกันค่ะ อันนี้ไปเก็บปัสสาวะนะคะ
เราวัดกระดูกขาเด็กดูสิว่าอายุครรภ์ตรงไหมก็โอเคนะตรงนะฮะ เครื่องมันวัดได้19อาทิตย์กับอีก4วันมันก็ตรงกับ20ใกล้เคียงนะคือว่าตรง วัดความกว้างของศีรษะเด็ก ก็ได้20สัปดาห์1วันแสดงว่าเนี่ยของคุณทั้งขนาดท้องก็ตรงทั้งการวัดที่ตัวเด็กโดยตรงก็ตรงกับอายุครรภ์เด็กยังโตตามเกณฑ์ ลองดูหน้าเด็กที่จะเห็นอันนี้ก็เรียกอัลตราซาวด์4มิติส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นหรอกมันเล็กไปหน่อย ไม่เห็นหรอ
ไม่
ไม่เห็นเลย
อืม อ๋อ
เด็กเอามือบังหน้าตัวเอง
<laughs>
มันเป็นฝ่ามือไอ้เป็นแขนเด็กหน้าเด็กอยู่ตรงนี้
เออ
ไม่ค่อยชัดหรอก เดี๋ยวไว้ตัวโตค่อยดูใหม่
อ๋อ
แต่ถ้าคุณดูจะพอเห็นเป็นลางๆเป็น คล้ายๆกับเป็นตาจมูกปาก เดี๋ยวไว้โตค่อยดูใหม่นะไม่เห็นอันนี้หมอกำลังจะดูเรื่องปากแหว่ง
บัง
ไม่มีปากแหว่งนะ แต่ว่าเดี๋ยวหมอจะต้องดูซ้ำอีกทีนึงไอ้นี่ ที่คุณเห็นเป็นโค้งๆนี่คือมีที่ปากบนเด็กนะเห็นไหมปากบน
อืม
ซึ่งถ้าเป็นปากแหว่งมันก็จะมีรอยขาดจริงๆแต่ว่าเดี๋ยวไว้ดูซ้ำอีกทีนึงเพราะมันยังไม่ค่อยชัดมันโดนบังแต่เท่าที่ดูก็ไม่มีที่ปากแหว่ง มันก็เป็นผู้ชาย ยังไม่ได้ขางให้มาดูชัดๆไม่เห็นเลย คล้ายๆจะเป็นผู้ชาย พวกนี้จริงๆถ้าจะดูมันดูไม่ยากถ้าเด็กก็ขางให้ดูนะ
เป็นคนขี้อาย
จริงๆ ถ้าเด็กอาให้เราดูเราเห็นตั้งนานแล้ว เป็นปกติ
อืม
น้ำคร่ำเยอะดีเด็กดิ้นดีแต่ยังไม่ค่อยชัดนะไม่ได้อาให้ดู
ถ้าท้องข้างหน้าเลยแล้วก็คือจะไม่รู้เลย
ก็ไม่เห็นเลยอย่างนั้น
โอ้
อืม
ตายแล้ว
แต่ถ้าเด็กอ้าให้ดูบางทีเห็นตั้งแต่3 เดือน4 เดือนก็เห็นแล้ว
อืม
โอ้
คือเพศมันไม่ได้ดูยากหรอกแต่ว่าขึ้นอยู่กับท่าเด็ก อยู่บ้านดิ้นเลยใช่ไหมตอดตลอดการตอดตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ค่ะตอนนี้นะคะก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ จะบอกว่าวันนี้นะกลับมาถึงค่อนข้างจะค่ำมืดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็แวะทำธุระอื่นๆด้วยเนาะเดี๋ยวพิมนาจะขอเล่าให้ฟังนะคะ ว่าไปหาหมอวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะอายุครรภ์ของพิมนะคะ ประมาณ 20 สัปดาห์นะคะ ถ้าเป็นเดือนก็ประมาณ 5 เดือนนะ คุณหมอก็ตรวจพัฒนาการนะคะ วันนี้เราก็มีการ ซาวผ่านหน้าท้องเนาะแล้วก็ดูคุณหมอก็บอกว่าจากที่นับวันเนี่ยประมาณ 20 สัปดาห์ คุณหมอก็เลยขอวัดดูกระดูกวัดดูกระดูกขาวัดดูกะโหลกศีรษะนะคะ ดูแล้วนะคะก็คืออายุครรภ์ตามวันปฏิทินนะคะ กับการพัฒนาการของการเจริญเติบโตของทารกในท้องนะคะ ก็คือทุกอย่างก็มีการเจริญเติบโตตามเกณฑ์มาตรฐานเลยนะคะ ทีนี้คุณหมอบอกว่าช่วงนี้นะคะ อายุครรภ์5 เดือนเนี่ยถ้าใครที่อายุครรภ์ประมาณนี้เหมือนกันกับพิมพ์นะคะ ก็จะเริ่มรู้สึกว่าเบบีในท้องนะคะเขาเริ่มดิ้นค่ะ ความรู้สึกนะพิมพ์อะรู้สึกมาสักพักนึงแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าอันนี้คือใช่ที่ลูกคือที่ลูกดิ้นไหมเพราะจริงๆอ่ะเขาดิ้นมาตลอดนะคะ แต่เราอะยังสัมผัสไม่ได้ แต่ช่วงประมาณ 5 เดือนเนี่ยค่ะ เราจะเริ่มสัมผัสได้แล้วนะคะ คุณหมอบอกว่าความรู้สึกจะเหมือนปลาตอดค่ะเป็นความรู้สึกแบบนั้นเลยนะที่มันรู้สึกมาสักพักแล้วแต่เอ๊ะใช่ลูกดิ้นไหมหรือว่าเราคิดไปเองนะคะ แต่พอคุณหมอบอกว่าความรู้สึกจะเหมือนปลาตอดนี่คือใช่เลยนะคะอันนี้คือเบบีเรากำลังดิ้นอยู่นะเขาก็แข็งแรงนะคะ ก็แบบขยับตัวขยับอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็คุณหมอบอกว่าเนี่ยอย่างพิมพ์นะคะ จะมีคนชอบทักว่าวิทำไมน้องพิมพ์ท้องเล็กจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะ คุณหมอบอกว่าจะต้องมีคนทักแบบนี้นะคะ แล้วก็คุณแม่ส่วนใหญ่ที่โดนทักเนี่ยจะรู้สึกไม่ดีนะคะ หรือว่าเป็นกังวลว่าเอ๊ะทำไมท้องเราเล็กทารกเราเจริญเติบโตดีหรือเปล่านะคะ คุณหมอบอกว่าตรงนี้นะคะ คุณหมอบอกว่าถ้าไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์เนี่ย คนทั่วไปเขาเห็นเราเนี่ยเขามักจะทักแบบนั้นนะคะ เขามักจะทักว่าอุ้ยทำไมท้องเล็กจังนะคะ5 เดือนแล้วทำไมท้องแค่นี้นะคะ คุณหมอบอกไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ คุณหมอให้สังเกตนะอย่างของพิมพ์นะคะ ก็คือตามเกณฑ์ทางการแพทย์เลยนะ ก็คือว่าอายุครรภ์ประมาณ5 เดือนหรือ 21 สัปดาห์เนี่ยค่ะ ท้องเราอะค่ะ จะโตตรงช่วงสะดือพอดี ก็คือว่าตำแหน่งของสะดือค่ะ ก็จะมีความแบบว่าท้องเราจะนูนพองขึ้นมานะคะ จากตรงสะดือลงไปข้างล่างนะคะ ถ้าเราดูเนี่ยท้องเราจะป่องตรงสะดือ นี่คือตามเกณฑ์แล้วนะถูกต้องแล้วนะคะ ถ้าใครทักว่าอุ้ยทำไมท้องเล็กจังลูกไม่โตหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยคุณหมอไม่ต้องเป็นกังวลนะคะเพราะคนจะชอบมาทักแบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าตามหลักแล้วนะคะ ก็คือท้องเราอะจะพองตรงสะดือนะคะ นั่นแหละถูกแล้วนะคะ นี่คือตามเกณฑ์มาตรฐานแล้วนะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ ที่พิมพ์ลุ้นมาตลอดเลยนะคือเพศของลูกนะคะ ของพิมพ์นะลุ้นมาตั้งแต่ที่คุณหมอดูให้ทุกๆเดือนเนี่ยก็ยังไม่รู้เพศนะคะเพราะว่าน้องเขาแบบว่าหนีบขาไว้นะคุณหมอบอกว่าจริงๆเพศเนี่ยดูไม่ยากนะคะถ้าทารกเขาอยู่ในท่าทางที่เราดูได้นะคะพอดีว่าเบบีของพิมพ์ขี้อายนิดนึงเขาก็แบบหนีบขาไว้นะทำให้เรายังมองไม่เห็นเพศเขานะคะแต่สำหรับคนอื่นๆเนาะอาจจะรู้เพศแล้วก็ได้นะอาจจะรู้ตั้งแต่ก่อน5เดือนแล้วก็ได้นะของพิมพ์คือ5เดือนแล้วก็ยังไม่รู้นะคะคุณหมอบอกว่า เขาหนีบขาอยู่นะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันใหม่แต่ถ้าใครนะที่แบบว่าเบบีเขาแบบว่าเปิดขาให้ดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือจะรู้เพศเลยนะคะจริงๆอ่ะเพศดูได้ตั้งแต่แรกๆเลยนะคะแต่ว่าอันนี้คือแบบเขาเขินอายนิดนึงค่ะเราก็เลยยังไม่รู้นะคะพิมก็เลยลุ้นต่อไปค่ะแล้วก็อย่างวันนี้นะก็คุณหมอก็ตรวจเช็คนะคะเรื่องของ เราจะเห็นริมฝีปากน้องแล้วนะคะก็คือคุณหมอก็จะดูได้ว่ามีเรื่องของปากแหว่งไหมอะไรไหมนะคะก็ดูแล้วก็ สมบูรณ์ดีนะคะแล้วก็ตอนนี้วันนี้เราลองแบบซาวสี่มิติดูนะคะก็คุณหมอบอกยังไม่ค่อยเห็นอะไรชัดเนาะแต่เราก็เหมือนแอบเห็นรอยยิ้มของเบบีเราแล้วเหมือนกันนะแต่ว่า ลูกพิมพ์ขี้อายมากเลยเขาเอามือบังหน้าไว้นะคะก็คือเห็นอะไรไม่ชัดเลยทั้งขาก็หนีบไว้แล้วก็มือก็แบบบังหน้าไว้นะคะดูเป็นเด็กขี้อายมากนะคะแต่ว่าถ้าอายุครรภ์มากกว่านี้นะคะลองคุณแม่ลองซาวสี่มิติดูก็จะเห็นหน้าเบบี แบบรูปร่างอะไรเงี้ยชัดขึ้นนะคะตอนนี้ก็คือเริ่มจากครั้งก่อนอ่ะจะแบบเห็นเป็นโครงแบบมันช่วงกระดูกนะคะครั้งนี้ก็เห็นแบบมีเนื้อขึ้นมานิดนึงแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่เต็มเป็นรูปเป็นร่างดีนะคะแต่เราก็จะเริ่มเห็นเขาโครงนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะครั้งที่แล้วนะคะพิมพ์ได้เจาะเลือดเช็คเรื่องของดาวน์ซินโดรมค่ะถ้าคุณแม่ที่อายุประมาณ30กว่าขึ้นไปนะคะคุณหมอเขาก็จะแนะนำให้ตรวจเลือดนะคะแต่ถ้าอายุ34 35นี่คุณหมออาจจะแนะนำให้เจาะน้ำคร่ำอะไรอย่างนี้เนาะอย่างที่พิมบอกว่าถ้าการเจาะน้ำคร่ำเนี่ยจะเป็นการรบกวนเด็กนิดนึงคุณหมอก็เลยแนะนำให้เจาะเลือดก่อนอย่างของพิมยังอายุยังไม่ถึงเกณฑ์นะคะแต่ก็30บวกแล้วล่ะคุณหมอก็เลยให้เจาะเลือดดูก่อนถ้าตามอายุของพิมเนี่ยโอกาสจะเป็นเนี่ยคุณหมอบอกประมาณ1ต่อ400ทีนี้พอเราเจาะดูพอดูค่าจากผลเลือดแล้วเนี่ยจาก1ต่อ400เนี่ยจะเป็น1ต่อแบบเป็นพันนะคะก็แสดงว่า เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยน้อยมากนะคะก็คือเสี่ยงน้อยมากแต่ถ้าใครเจาะเลือดแล้วจากช่วงอายุ1ต่อ400แต่พอมาดูผลเลือดกลายเป็น1ต่อ50อะไรเงี้ยแสดงว่าความเสี่ยงจากผลเลือดแล้วเนี่ยเสี่ยงสูงมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอจะแนะนำให้ไปเจาะน้ำคร่ำตรวจดูอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อแบบความชัวร์เนาะว่า baby ในท้องเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นดาวน์ซินโดรมไหมนะคะตรงนี้ก็สำคัญนะคะแล้วก็การนัดตรวจครรภ์ในครั้งหน้าของพิมพ์นะคะก็คือจะประมาณตอนนี้ประมาณ5เดือนใช่ไหมคะแล้วก็ถัดไปอีกเดือนนึงก็จะประมาณ เข้าเดือนที่6นะคะคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวครั้งหน้านะคะจะมีการตรวจเบาหวานเพราะว่าประวัติของครอบครัวของพิมพ์นะคะจะมีคุณย่าเป็นเบาหวานนะคะที่ใครที่มีย่าคุณยายคุณตาอะไรเงี้ยเป็นเบาหวานนะก็แจ้งหมอนะคะคุณหมอเขาก็จะได้ตรวจเช็คให้เราเป็นระยะระยะในช่วงที่ควรจะเช็คนะคะอย่างของพิมพ์เนี่ยคุณหมอบอกว่าครั้งหน้าจะมีการตรวจเบาหวานแต่สำหรับคนท้องนะคะการตรวจเบาหวานไม่ต้องอดอาหารไปนะก็คือกินอะไรเป็นปกติเลย ครั้งหน้าคุณหมอบอกว่าจะมีการให้พิมพ์กินน้ำตาลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการเช็คการดูดซึมน้ำตาลของร่างกายนะคะ พอครั้งหน้าเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะว่าจะตรวจยังไงนะคะ พิมก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์นะคะกับแม่ๆเนาะที่แบบว่ากำลังตั้งครรภ์เหมือนกันนะคะ แล้วก็อายุครรภ์อาจจะใกล้ๆกันนะคะแล้วก็มาแชร์ข้อมูลมาแบ่งปันกันนะคะร่วมลุ้นแล้วก็มีความสุขนะคะ ไปกับการที่เราตั้งครรภ์มีเบบีตัวน้อยนะคะคลิปหน้านะคะเดี๋ยวพิมจะมีเรื่องราวต่างๆนะคะ อาจจะเป็นประโยชน์ทั้งคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ หรือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่จะมาแชร์มาแบ่งปันกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะเล่น Facebook นะคะพิมฝากเพจของพิมพ์ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็พิมก็มีกลุ่มคุณแม่นะคะ จะเป็นข้อมูลความรู้นะคะ ที่พิมพ์ศึกษาในระหว่างที่พิมพ์กำลังตั้งครรภ์นะคะ พิมพ์ก็จะทำคอนเทนต์ที่ดีนะคะ แบ่งปันข้อมูลไว้ในกลุ่มของ คุณแม่ท้องแรกนะคะ ที่พิมพ์ทำไว้นะคะ ยังไงกดเข้าไปทำเข้าไปในเพจนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเห็นข้อมูลตรงนั้นนะคะแล้วไปคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ค่ะ รับรองเลยว่า สิ่งต่างๆนะที่พิมพ์แบบว่าพยายามศึกษาหาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการตั้งท้องนะคะ จะเป็นประโยชน์มากๆเลยเพราะว่าพิมพ์ศึกษามาพอสมควรเลยค่ะ เพื่อที่จะดูแลตัวเองนะคะ พิมก็อยากจะแบ่งปันนะคะเผื่อใครที่แบบว่ามาอ่านแล้วก็รู้สึกแบบ มันดีกับเราจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบ่งปันกันนะคะ แล้วก็ใครที่ประสบการณ์ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ยังไงฝากติดตามคลิปต่อไปของพิมพ์ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ
ถ้าใครนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ อยากพูดคุยหรือว่าอยากแบ่งปันอะไรกันนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปของเรานะคะ ก็สามารถกดติดตามกด subscribe นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่จะมาอัปเดตให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ นอกจาก YouTube ช่องนี้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถติดตาม Littlegirl Studio ในช่องทางอื่นๆได้อีกนะคะ เรานะคะหวังมากเลยนะคะว่าเพื่อนๆนะคะจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับทุกๆผลงานนะคะ ที่เราได้ทำออกมานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชื่นชอบทุกๆผลงานที่เราได้ทำออกมานะคะ บ๊ายบาย